Think to myself, what a wonderful world.
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับบิวในช่อง milklita นะคะ วันนี้นะคะตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเรากำลังจะมี mission ค่ะทุกคน เพราะว่าเพื่อนสาวของเรานั้นกำลังจะถูกขอแต่งงานค่ะ แล้วก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มีเพื่อนมาอีกสองคนค่ะ วันนี้ก็คือ เพื่อนเจนค่ะ เพื่อนหญิงค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมีผู้ช่วยนะคะ มีผู้ดำเนินรายการหลายท่านเลยทีเดียว ไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในห้องเลยนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องที่เซอร์ไพรส์นะคะเพื่อน ด้านนอกค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ นั่งเลยค่ะนั่งเลย เราจะมาเตรียมเซอร์ไพรส์เพื่อนเราที่ห้องนี้กันค่ะไปดูดิมีลูกโป่งด้วยมา มาค่ะคุณเจน
น้ำตาจะไหล เห็นแล้วแบบ
I found a love for me.
อะไร
Darling, just dive right in.
ฮะ อุ้ยอะไรอ่ะ
Follow my lead.
This the mask off? Okay.
ใช่ Your mask off.
I found
อ๋อโอเค
From the moment I met you,
Oh my god.
I know I want to spend the rest of my life with you. Will you marry me, baby?
Dancing in the dark with you between my arms. You looked a mess. I whispered underneath my breath.
โหร้ายมากทุกคน
Just my dreams.
ไม่ไหวแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้วต้องเช็ดหน้าเลย
เอาวันนี้หอมแก้มหนึ่งทีอะ
แกเดี๋ยวก่อนไหนเนี่ยตัวดีมาก Oh my god แก้มก่อนเร็ว เอาหอมเร็วๆ
เออ
แกะไงวะ อะไรที่
โชว์ได้ค่ะ โชว์ได้ค่ะ
ไม่เอา โอ้ยตายแล้วดอกไม้ปลอม โอ้ ตอนยังไม่ทำโบท็อกซ์
โป๊ะแล้วหนึ่งโป๊ะแล้วหนึ่ง
ตอนนี้นะคะยังไม่ได้ทำโบท็อกซ์นะคะ ตอนนี้โบท็อกซ์แล้วค่ะ
Before after หน่อย
Before after.
เซเนสกอตตี้
สวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
เจอแหวนด้วย เออ
เป็นรถเซ่พวกมึงหลบสิ เมาดีล่ะ
Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that? Look at you now, look at me.
เหมือนมากเลยเต้น
เย้ เซอร์ไพรส์ไปแล้วนะคะสำหรับตินาของเรา ถามความรู้สึกหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ตกใจ มากตกใจแบบสุดๆเลยงงมากเกิดอะไรขึ้น ตอนแรกจะเข้ามาดูห้อง เพราะว่าเจ๊จองห้องไว้คืออยากรู้เพราะว่าอยากนอนที่นี่ แล้วเข้ามาคือตะลึงกับห้องนะ แต่ว่ายังไม่เห็นอะไรไอ้พวกลูกโป่งกูก็คิดว่าอ๋อสงสัยโรงแรมเขามีเป็นพ็อปให้เออน่ารักดีกว่าโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วพอหันมาเจอสกอต
ยังไม่หันไปเจอสกอตเจอมึงสองคน เจอมิวกับบิ่งแล้วตกใจค่ะงงมากเขาไม่ได้ชวนแล้วคือกูไม่ได้ชวน
เออ ความรู้สึกแรกเพื่อนไม่ได้ชวน
เป็นส่วนเกินละหนึ่ง
ส่วนเกิน
มาทำไม พอหันไปเห็นมิวกับบิ่งเลยรู้ว่าแบบ something wrong ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งหันหน้ามาเจอสกอต ควักมือก็สั่นควักจะนั่งคุกเข่าเข่าก็สั่นกูแบบเออกูรู้แล้วกูโดนแกล้งด้วยใหญ่ด้วย แล้วคือที่รู้สึกว่าโดนแกล้งหนักมากคือหมอฟันกูเนี่ยแหละร้ายมากนะคะ คุณเอ๋ยค่ะ แต่ก็ happy มีความสุขก็ขอบคุณนะคะ
อยากรู้ว่าชีวิตผ่านอะไรกันมาบ้างกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้อะ
ต้อง close up แล้วจังหวะเนี้ยต้อง close up แล้ว
แล้วควรแล้ว
ได้ข่าวว่าแต่ก่อนคือแบบ
เอาแค่คร่าวๆก็ได้เอาแค่คร่าวๆก็ได้
แต่ก่อนคือแบบลำบากมากเลย ใช่ไหม
เป็นสะใภ้อเมริกาไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะ
ผ่านอะไรมาบ้างกว่าจะมาถึงจุดนี้ไม่ใช่ง่ายๆใช่ไหม
เออ
โอ้ได้ข่าวว่าแต่ก่อนคือแบบ
อันนี้ร้องจริงหรือร้องเล่นวะกูไม่รู้แล้วเนี่ย
ระเหเร่ร่อนจริง
จริงว้า ยอมไม่สวย
ไหนเล่าสิเล่าสิแบบคร่าวๆได้ไหมเล่าให้เพื่อนฟัง
มีอยู่หน้าหนาวนะพายุหิมะเข้ากูไม่แบบไม่อยากซื้อผ้าห่มเพราะว่ามันหนาเพราะว่ามันเปลืองตังค์กูก็เลยเอาผ้าห่มแบบมึงคล้ายๆผ้าเช็ดตัวมึงห่มกับมันอะ
อืม โอ้ย
แล้วคือข้างนอกคือ-20
ชีวิตอะ
ไม่บอกอ่ะ เดี๋ยวส่งไปให้จากไทย EMS
รู้สึกดีใจไหมที่นางแบบลงทุนนางจำได้ว่ามึงชอบบอลดอฟ
ตกใจตกใจเพราะกูพูดแค่ครั้งเดียวไม่คือมันเป็นโรงแรมเดียวที่กูว่าแบบ
โอ้มันจำได้
กูเห็นแบบคนไปเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วกูแบบอยากไปแต่ว่าแม่งแพงไม่เอา
เดี๋ยวอวยพรอะ
อ่ะอวยพรอ่ะอวยพรอวยพร
อวยพรอะเดี๋ยวกูเริ่มจากกูก็ได้อะ
อ่ะ
ขอให้ติ
โอ้ยแต่ละ แต่ละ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 
ขอให้ตีรักกับสกอตอย่างเงี้ยนานๆแล้วก็ขอบคุณสกอตมากๆที่แบบว่ารักเพื่อนเราแบบ ขนาดนี้นะแล้วก็ นั่นแหละ มีความสุขมากๆนะเพื่อนวันนี้มันเป็นวันของมึงแล้วจริงๆเนาะ
โอเค อ่ะ the next one
อ่ะกูละ
Next one
อ่ะมึง
กัน เพื่อนก็ไม่ได้มีอะไรแบบให้นอกจากแบบ นอกจากความรักแล้วก็หวังให้มึงมีความสุขมากๆกูเห็นมึงไปอยู่อเมริกาเห็นมึงเจอ แต่ก็กูก็ดีใจที่มึงมีคนดูแล
ใช่
เดี๋ยวกูก็ร้องได้แล้ว
กูรักมึงมาก
อ่ะอีเจน
ไม่ได้ ข้ามไปก่อนยังไม่ได้
อ่ะ
มึงก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวอ่ะ
อ่ะอ่ะ
ก็ วันนี้ก็ดีใจมากๆที่เหมือนว่าเพื่อนที่แบบเหมือนได้เป็นฝั่งเป็นฝารู้สึกว่าเหมือนกับว่าให้จำความรู้สึกว่ามึงผ่านอะไรกันมาด้วยกัน มึงจะจำวันที่มึงผ่านมาด้วยกัน แล้วก็มีความสุขมากๆกูไม่รู้จะอวยพรอะไร มีความสุขมากๆก็มีตัวเล็กไวๆนะ
โอ้นี่ขนาดไม่รู้จะอวยพรอะไรนะเนี่ย
อ่ะ
เอา มาเดี๋ยวก่อน
อ่ะอีเจนะ
ก็ขอให้ ตีนากับสกอตนะคะ มีความสุขในชีวิตทั้งอเมริกาแล้วก็ที่ไทยกลับมาหาเพื่อนบ่อยๆนะคะ คือไม่รู้จะอวยพรอะไรคือชีวิตตอนนี้นางดีแล้วไง ก็ขอให้ภาวนาอย่างเดียว ให้ชีวิตเราดีตามเพื่อน ก็ทั้งคู่ก็ขอถ้าดีแล้วก็เอาเพื่อนไปด้วย ก็มีโอกาสก็จะไปหาเพื่อนที่นิวยอร์กนะคะ
โอเคอ่ะ
ไม่ใช่ประหยัดโรงแรม
โอเค
ขอไปนอนบ้านเพื่อน
คนสุดท้าย the last one
ลาซานก็ ดีใจอะที่เพื่อนได้เจอนางแท้นะสกอตมันรักมึงมากเลยเนาะ
จริง
คือทุกอย่างที่มึงทำให้มันนะ มันแบบ appreciate ทุกอย่างเลย ไม่สวยอะมึง
ตะโกนไม่สวย
อยากให้พวกมึงอยู่ดูแลกันนานๆก็ดีใจพวกมึงเป็นคนที่น่ารักมากก็ ใช้ตังค์ประหยัดด้วยนะ
ไม่ตอบ
ก็คนแรกนะคะ ก็อยากจะขอบคุณมิวกับบิงที่แบบว่า ที่แบบว่าเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เราเด็กๆว่ามันยังไม่จบ
โทรหานะ
คือแบบว่ารู้สึกว่า เป็นชิปมันมีค่ามากมากที่แบบรู้จักกับ
คนมาเมลคนมาเมนช่องอีมิวก็คือ เลิกร้องพูดก่อน
แล้วก็ขอบคุณเจ๊กับเฟยที่คอยอยู่ข้างกันรู้สึกว่า มันดีมากกว่าแบบให้กูไปมีเพื่อนอีก100 คน แล้วไม่มีพวกมึงกูยอมไม่มีใครหรอกกูยอมโดนแบนอย่างนี้แหละดี
คือมึงไม่มีใครอยู่
ไม่มีใครอยู่แล้ว
มีแต่เรา
ขอบคุณ พี่เอ๋ยนะคะ แล้วก็คุณหมอปาแล้วก็ขอบคุณ True Dental Clinic ที่แบบว่า <laughs> ช่วยให้
ทำให้แผนนี้มันสำเร็จ
แล้วก็ขอบคุณ พี่รันแล้วก็พี่อ้ำสำหรับแต่งหน้าทำผมสวยๆข้างนอกไม่ว่าจะเป็นพี่แก๊ปสแน็คปาล์ม แฟร์ผู้กองอ๋อผู้เป็นคนทำแหวนให้ก็สั่งทำเป็น custom ก็ได้อย่างอันนี้เป็น custom นะคะ ข้างนอกฝน แล้วก็ที่ขาดที่สำคัญเลยนะคะ ขอบคุณตากล้องของเราค่ะที่ยืนเก๊ๆกังๆอยู่ตอนนี้นะขอบคุณน้องนิวด้วยนะคะสำหรับรูปสวยๆเดี๋ยวถ้าใครสนใจรูปจากน้องนิวก็เดี๋ยวอยู่ตรงข้างล่างนี้เหมือนกันนะ ก็ขอบคุณที่ อยู่ด้วยกันตั้งแต่ตอนที่ยังลำบากแล้วก็ ตอนนี้มีทุกอย่างแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิม <laughs> แล้วก็โอเคโอเคโอเคแล้วก็ขอบคุณที่เวลาเราโกรธเวลาเราแบบโมโหอะไรเงี้ยก็ไม่เคยแบบโมโหกลับ แล้วก็ แค่จะบอกว่าเออใจเย็นไม่เป็นไร เดี๋ยวก็หายไปหาอะไรกินซะอะไรเงี้ย หรือว่าเออแบบเป็นวันนั้นของเดือนหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณมากๆนะ แล้วก็ขอบคุณที่จำทุกอย่างแล้วก็detail ได้ว่าอยากได้อะไร เสียงแหวน
ได้แหวนที่มีเชียร์ อยากได้แหวนที่มีเชียร์
ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้มีวันนี้ ขอบคุณ เพื่อนๆ
สวัสดีค่ะหมอเอ๋ยนะคะ หรือว่าพี่เอ๋ยของตีนานะคะ ก็อยากจะเล่าให้ฟังว่ารู้จักตีนามาหลายปีแล้วตั้งแต่พี่เอ๋ยเรียนอยู่เลย คือตีนาเนี่ยมาเป็นคนไข้ให้พี่เอ๋ยนะคะ แล้วก็มาให้ตลอดเลย เวลาโดนอาจารย์ดุอาจารย์ถามว่า นี่เธอทำคนไข้เจ็บหรือเปล่าตีนาก็แบบน้ำตาไหลนะ แต่ก็บอกว่าไม่เจ็บค่ะ <laughs> ช่วยมากเลยคือเป็นคนที่แบบ คือตีนาเป็นน้องที่น่ารักค่ะ แล้วก็พยายามที่จะช่วยพี่เอ๋ยทุกอย่างขอให้มาตอนไหนก็มาคือแบบ เรารู้สึกว่าเขาเป็นเด็กที่น่ารักมากๆ แล้วก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะคะ พี่เอ๋ยก็เรียนจบแล้วตีนาก็ไปอเมริกาแล้วนะคะ ตอนนั้นนางก็เท็กซ์มาบอกว่าเนี่ยแฟนอยากจะทำวีเนียร์พี่เอ๋ยก็แบบเอออยากจะปรึกษาอะไรอยู่ๆนางก็ ไม่ได้เจอกันมาประมาณ 3 ปีอ่ะก็ได้เจอเลย พอเจอก็คือยังคงน่ารักเหมือนเดิมนะคะ แล้วยิ่งรู้จากคุณสกอตนะคะ แอบมาบอกพี่เอ๋ยทีหลังว่าแบบแอบเท็กซ์มาบอกว่าเนี่ยจะแบบ propose แต่งงานพี่เอ๋ยก็แบบ เราจะปล่อยให้โอกาสนี้มันหลุดไปไม่ได้ เราต้องมีส่วนร่วมอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่านางไม่รู้เรื่องอะไรเลยตีนาแบบเป็น feel แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าเขาจะแบบขอแต่งงานอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็แบบมีความสุขแทนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เป็นเพื่อนที่ดีของน้องตีนานะคะ แล้วพี่เอ๋ยก็เชื่อว่าน้องตีนาจะมีความสุขนะคะ แล้วก็มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาได้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องฟันนะคะ แอบขายของด้วย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ดีใจด้วยมากๆเลยที่มีวันนี้จริงๆก็เห็นคู่นี้มาแบบหลายปีแล้วเนาะก็เห็นเขารักกันอยู่ด้วยกันก็แบบน่ารักมากตีน่าก็คือดูแลสกอตดีมาก ดูแลทุก step ในการใช้ชีวิตอะก็คือเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆ
ก็ขอให้ตีกับสกอตนะครับ มีความสุขมากๆ ก็แบบว่าเป็นที่รักของเพื่อนๆต่อไปคือแบบว่า ไม่ว่าจะอยู่ที่ไทยหรือว่าอยู่ที่อเมริกาหรือว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของโลกเนี่ยก็ขอให้แบบมีความสุขกันทั้งคู่ตลอดไปครับ
บิงมีอะไรไหม
สำหรับกูก็ไม่มีอะไรจะพูดเอาไว้
พูดไปแล้วเนาะ
พูดไปแล้ว ก็แค่อยากบอกว่ารักมึงมากๆ แล้วก็ดีใจที่มึงกับสกอตได้มาเจอกัน แล้วก็ขอให้มีวันดีๆ ด้วยกันแบบนี้ตลอดไป แล้วก็จับมือกันแน่นๆนะเพื่อน รักมึงที่สุดเลย
ขอให้ตีนากับสกอตนะคะ Happy in love ไม่มีอะไรมากเราเมื่อกี้เราอวยพรกันส่วนตัวไปแล้ว เดี๋ยวลองให้ปาล์มนะคะอวยพรดู
ขอให้สกอตกับตีน่ามีความสุขมากๆ Happy in love
เหมือนกัน happy นะคะตีน่ากับสกอต
ก็ดีใจกับการกับสกอตด้วยนะคะที่ ก็เป็นดูเป็นคู่ที่เหมาะสมกันดี
เยี่ยสถานการณ์เลยกู
ก็มีลูกเร็วๆอยากเล่นกับหลานลูกครึ่งฝรั่ง
ลูกชื่อสกอย
สกอยไม่ได้เดี๋ยวมี
การกับสกอตอะ
เดี๋ยวมีภาพน้อง
การกับสกอตอะสกอยได้อยู่
มีความสุขมากๆนะรักกันนานๆมีหลานไวๆแล้วก็ชื่อตามนั้นแหละ
สกอยสกอย
ขอให้คบกันไปนาน
เป็นยังไงคะเพื่อนมีวันนี้
ดีใจที่เพื่อนมีวันนี้แบบดีใจที่เพื่อนแต่งงาน
ใช่
เห็นมาตั้งแต่แบบไม่คิดว่าเพื่อนจะมีผัวแต่เพื่อนก็มีผัว
ซึ่งเป็นสามีที่
ซึ่งเป็นฝรั่งด้วย ไม่คิดว่าเพื่อนจะมีผัวเป็นฝรั่ง
ตรง target ทุกอย่าง
ใช่ เพราะตอนนั้นกูก็ไป work แต่กูทำไมไม่ได้ผัว
เฮ้ย
กูเสียใจนะอันนี้เสียใจแล้วเมื่อไหร่เพื่อนจะมีผัว
เฮ้ย ไม่ใช่อวยพรเพื่อน
ก็ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆแบบว่า ก็ชีวิตเพื่อนก็ดีแล้วแหละตอนนี้ก็ขอให้ดีขึ้นไปอีก
ใช่ นะจ๊ะ
นะจ๊ะ มาจุ๊
ก็อยู่กับชมพู่นะคะ เป็น main สำคัญเลยเพราะว่าเป็น jewelry designer นะคะ ที่ทำให้เซอร์ไพรส์ครั้งนี้เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชมพู่นะคะ เป็น Jewelry Designer ค่ะ ก็คือสกอตเนาะก็รู้ว่าเราเป็น Jewelry Designer เขาก็มาปรึกษาว่า เนี่ยอยากจะเซอร์ไพรส์ทีน่าอยากจะทำแหวน เออ เราก็แบบโอเค you อยากได้แบบไหน เขาก็เลือกมาบอกว่าเนี่ยทีน่านะชอบแบบนู้นชอบแบบนี้อ่ะ เราก็คัดสเปคเพชรไปให้เลยค่ะ หนึ่งสองสามโอ้ no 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 I want something that Tina gonna be proud เราก็เลยแบบคัดแบบที่ดีที่สุดให้ ก็เลยได้มาเป็นแหวนวงนี้ค่ะ แล้วก็แหวนวงนี้ก็ยังจะมีแบบกิมมิคพิเศษพิเศษก็คือเขาก็จะมีการแบบใส่ตัวย่อสัญลักษณ์นิดนึงเอาไว้
อืมเป็น custom เลยใช่ไหมคะวงนี้
ใช่ใช่ใช่ถือว่าเป็น custom made หมดเลยก็แบบ เลือกตั้งแต่เพชรแล้วก็ดีไซน์เพชรข้างๆคือทุกอย่างก็คือเหมือนเรากับสกอตก็คือเลือกด้วยกันทำด้วยกันแล้วเราก็เสนอเสนอไปสกอตก็คิดว่าเอออันไหนมันเหมาะกับทีน่ามากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม ก็มีส่วนร่วมด้วยดีใจแน่นอน
ใช่ ใช
เพราะเห็นเราสวยมากเลย
่ ใช่ sparking
แต่ว่าใครมีแผนที่จะแบบว่าอยากได้แหวน custom อย่างเงี้ยก็ติดต่อที่ชมพู่ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวมิวขึ้น IG ไว้นะคะ
Okay. <sighs> Okay.
โอเค
Oh, <laughs> okay, ready? Okay.
Yes.
Tina, I love you so much. <laughs> About today, how do I feel it? I feel so nervous from the beginning of the day, like try to make the plan to give you the best surprise. To give Tina the best surprise, I try to make a plan. And the plan is fall apart. The plan is not work, and we have to make another plan and then another plan, and it's so complicated the whole day, and I cannot like relax to enjoy. I have to make a plan. But after I realized we propose and everything is work out great because of Tina's friends helped so much to make everything perfect. Then I realized it's like we make a great day for Tina, and Tina like <laughs> crying because it's so good and I just love it so much. I think when Tina start crying, I feel so happy. Like I realized that we did it the right way. And it's because of Tina's friends that we were able to make it work. And I so relieved. So I feel so like yes, we did it. As soon as Tina started crying when I first proposed to her, and I tried to make it a good experience for Tina. After we got married, so we had to get married quickly because of her parents didn't like that we were living together and not married. Her parents wanted us to get married. And we talked to her mom, and her mom said, you need to get married right away. So we get married, and we get married at the courthouse. We get married just legal married, and we didn't have a chance to have a party for Tina's marriage because we just get married because her parents said we have to get married. And I always feel like it's not right for Tina. She never get to propose. So her mom told her, you have to get married. But I never got to tell her, Tina, will you marry me? I never get to say this to Tina because it was her mom that told us to get married.
So I know that Tina always want to have the experience of me saying, "Tina, will you marry me?" And I just don't know how to make it a good experience for Tina. But when I talk to Tina's friends, we come up with a plan to surprise her and have a ring for her. And even though we're already married and we spend every day together, I'm able to come up with a plan in secret because Tina's friends are able to make all the plans without me having to do too much. And then I make a proposal for Tina at the last moment, and she's so surprised and she loves it because of everyone's work, and she started crying, and it's exactly what I want to happen. And I want everyone to see that what they did was so hard work to have a payoff of her like actually feel the moment and understand this is what she really want to get married for love, and to have the moment where she feels special about the person she married. And that's what I want from this day.
What a wonderful world. What a wonderful world.